สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่กับช่อง YouTube Linkdoball ครับ ช่องที่สามารถติดตามบอลสด ทุกคู่ทุกลีกที่น่าสนใจครับ มีไฮไลท์ฟุตบอลและข่าวสารฟุตบอลอีกมากมายครับ ก่อนจะไปรับชมฝากกด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดผลบอลและโปรแกรมบอลที่น่าสนใจ วันนี้วันอังคารที่ 29 สิงหาคมครับ จะมีคู่ไหนน่าสนใจ ก่อนอื่นเลยเรามาดูผลบอลของเมื่อวานกันก่อนเลยครับ ผลฟุตบอลของเมื่อวานครับ ลีกกัลโช่ เซเรียอาอิตาลี คู่แรกครับ ซาลานิตาน่าเสมอกับทางด้านอูดิเนเซ่1-1 ครับ คู่ที่ 2 กายารีแพ้ให้กับอินเตอร์มิลาน0-2 ครับ ลีกาลาลีกาสเปน คู่แรกครับ เกตาเฟ่ชนะอาลาเบส1-0 ครับ คู่ที่ 2 ราโย บาเยกาโนแพ้ให้กับแอตมาดริด0-7 ครับ ลีกโปรตุเกสซุปเปอร์ลีกครับ ริโออาแพ้ให้กับปอโต้1-2 ครับ ศึกสุดท้ายลีกตุรกีซุปเปอร์ลีกครับ คู่แรกครับอาดาน่าพบกับเบซิตัสเลื่อนการแข่งขันครับ สำหรับใครที่อยากรับชมการวิเคราะห์บอลคู่ต่อคู่สามารถกดตัว i มุมขวาบนเพื่อรับชมได้เลยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นผลบอลคร่าวๆสำหรับผลบอลที่น่าสนใจของเมื่อวานนะครับสำหรับวันนี้คู่บอลที่น่าสนใจจะมีอะไรบ้างมาดูกันเลยครับ ในศึกแรกคาราบาวคัพอังกฤษครับ คู่แรกครับสวอนซีซิตี้พบกับบอร์นมัธ คู่ที่ 2 ฟูแล่มพบสเปอร์ครับ คู่ที่ 3 ทรานเมียโรเวอร์พบกับเลสเตอร์ซิตี้และคู่ที่ 4 นิวพอร์ตเคาน์ตี้พบกับเบรนฟอร์ดครับ ศึกต่อมายูฟ่าแชมเปี้ยนลีกคู่แรกครับยังบอยพบกับมัคคาบี้ไฮฟาครับ คู่ที่ 2 กาลาตาซารายพบกับโมน และคู่สุดท้ายของวันนี้ครับพานาทิไนกอดพบกับบราก้าครับ ส่วนทางด้านใครที่อยากดูบอลสดนะครับ สามารถติดตามได้ที่ Linkdoball ได้เลยครับ เราจะมีการไลฟ์สดทุกวันทุกคู่ทุกลีกให้ทุกท่านได้ชมอย่างแน่นอนครับสำหรับวันนี้คู่บอลที่น่าสนใจคร่าวๆ ก็จะมีประมาณนี้ครับ ใครอยากดูเต็มๆ สามารถเข้าไปดูได้ที่ www.linkdoball.com หรือแอดไลน์ @linkdoll สำหรับวันนี้ขอบคุณครับ